อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 20 ตุลาคม 2568 ใช้ใจเลือกสรร ก้าวเดินไปตามเต้า นั่นคือคำตอบที่งดงามที่สุด ชีวิตคือการเดินทางแห่ง มีกับไม่มีอันก่อเกิดซึ่งกันและกัน ชีวิตคือรูปธรรมที่กำหนดไว้แล้ว ส่วนชะตาคือสิ่งไร้รูปที่ยังรอการสร้างสรรค์ ในบททดสอบใหญ่แห่งชีวิต เมื่อเราได้ตัดสินใจไปแล้วอย่างแน่วแน่ ก็จะเปลี่ยนความเป็นไปได้ ให้กลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน หากรู้แจ้งถึงมีกับไม่มีก่อเกิดซึ่งกันและกัน ได้อย่างกระจ่างชัด ก็จะสามารถส่งมอบผลสอบได้อย่างงดงามที่สุด 1 ในขณะที่ยังคำนวณผลได้ผลเสียอยู่นั้น เราต้องคำนึงถึงทั้งมีกับไม่มี เต้าเต๋อจิงบทที่ 44 กล่าวว่า ลาภยศและการสูญเสียชีวิต สิ่งไหนให้โทษมากกว่ากัน นี่คือโจทย์ของการใช้ชีวิต หากยังคำนวณผิดพลาด การเลือกสรรย่อมผิดพลาดไปด้วย หากมองเพียงรูปธรรม การได้มาคือการเพิ่ม และการสูญเสียคือการลด อันไหนมีโทษมากกว่ากัน ดูเหมือนคำตอบนั้นง่ายดาย แต่เมื่อมองจากสิ่งไร้รูป จะตั้งคำถามกับตนเองว่า สิ่งที่ได้มาสอดคล้องกับคุณธรรมหรือไม่ และสิ่งที่ยึดครองสอดคล้องกับความจำเป็นหรือเปล่า สิ่งที่ทำในระยะสั้นจะเป็นคุณประโยชน์ต่อผลในระยะยาวหรือไม่ คำตอบเหล่านี้ต้องเริ่มจากไม่มีจึงจะชัดเจน ในชีวิต คุณธรรมที่หนาแน่นคือรากฐานแห่งความสงบ 2. การปฏิบัติตนและการทำงานต้องน้อมเคารพต่อกฎแห่งกรรม เต้าเต๋อจิงบทที่ 5 กล่าวว่า พูดมากย่อมเป็นภัยมิสู้รักษาความเป็นกลาง ทุกคนล้วนมีชะตาที่ลิขิตไว้แล้ว ครั้นสิ้นชะตา พลังย่อมโรยรา ชีวิตจึงดับสิ้น สิ่งใดก็อย่ายึดติดเกินไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ทรัพย์สิน เหตุผล หรืออารมณ์ ล้วนไม่ควรครอบครองมากเกิน เพราะเรารับไว้ได้เพียงสิ่งที่คู่ควรกับบารมีของตน เกินกว่านั้นย่อมกัดกินชะตาของตน สุดท้ายต้องใช้สุขภาพ ความสงบสุข บุญวาสนา และอายุขัยไปชดใช้ กฎแห่งกรรมบนโลกนี้ไม่เคยลวง ทุกครั้งที่หว่านความเมตตา ก็เพิ่มสายใยแห่งโชคชะตาให้ตน หากอยากอยู่ดีไปดี ครอบครองให้น้อย ยิ่งน้อยก็ยิ่งยั่งยืน ทัศนคติยิ่งกว้างไกล ชีวิตคือสนามทดสอบ ชะตากรรมคือผลรวมของการเลือกสรรในชีวิต การฝึกฝนมีอำนวยความสะดวก ไม่มีก่อบทบาทนั่นเอง ก็คือการต้องทำความเข้าใจว่า ผู้ใดอยากเปลี่ยนชะตาต้องใช้ความพยายามในทางที่ถูกต้อง ชีวิตเบ่งบานด้วยการให้ ความผาสุกงอกงามด้วยการแบ่งปัน แม้ความสุขดูเหมือนเกี่ยวโยงกับชื่อเสียงและลาภยศ แต่แท้จริงความรู้สึกว่าตนมีคุณค่า ได้รับความเคารพ และปรองดองกับตัวตนก็สำคัญไม่แพ้กัน สนามทดสอบแห่งชีวิต ใช้ใจเลือกสรรก้าวเดินไปตามวิถีเต้า คือคำตอบอันงดงามที่สุด อรุณสวัสดิ์ คนเรามีเพียงอยู่ในความสงบนิ่งเท่านั้น โชคจึงจะผันมาเป็นความโชคดี ยิ่งสงบนิ่งได้ฉันใด คลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็กก็ยิ่งสูงมากขึ้นฉันนั้น การฝึกฝนหลอมหล่อที่แท้จริงคือการทำตนเองให้สงบนิ่ง กลมเกลียวปรองดอง และรักษาความเป็นกลางให้มากยิ่งขึ้น ยกระดับพลังสนามแม่เหล็กให้สูงขึ้น พลังอันดีงามจึงไหลเวียนไปสู่จุดนั้น และประคองให้อยู่ในสภาวะเช่นนี้ สิ่งดีงามจึงจะหลั่งไหลเข้ามา โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวขวอ 4 กันยายน 2568